สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเสนอทีมดอร์ทมุนด์ทั้งนักเตะเก่าและนักเตะใหม่ที่เคยอยู่ในสโมสรดอร์ทมุนด์นะคะ วันนี้จะมาดูทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงและตัวสำรอง ว่ามีใครกันบ้างที่เจนนำเข้าใส่ไปในทีมนะคะ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่หายากมากๆ เพราะว่าตัวลิขสิทธิ์ Pes ไม่มีลิขสิทธิ์ของทีมดอร์ทมุนด์ แต่เจนก็ไปค้นคว้าหามาจนได้นะคะ ว่ามีอยู่หนึ่งคนที่เคยเป็นผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์และตัว Pes ก็มีลิขสิทธิ์ ชื่อของเขาก็คือมิเชล แรงเกอรัต เป็นผู้รักษาประตูมือสองอยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ปัจจุบันเนี่ยค้าแข้งอยู่กับสโมสร นาโกย่าแกรมปัสในเจลีก ค่ะ มาต่อกันที่คู่เซนเตอร์ คนแรก มัต ฮุมเมล อยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันสิบหก หลังจากนั้นไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะย้ายกลับมาอยู่กับดอร์ทมุนด์อีกครั้ง จนถึงปัจจุบันนะคะ เซนเตอร์คนที่สอง เอมเรชาน หรือเอมเรจัน ในภาษาตุรกี เล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์และตำแหน่งกองกลาง อยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ในตำแหน่งแบ็กซ้าย ราฟาเอล เกเรโร อยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน ต่อมาในตำแหน่งแบ็กขวา อัฟลอฟ ฮาคิมี่ เป็นเด็กปั้นเรอัลมาดริด ย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนจะย้ายไปได้แชมป์ลีกที่อิตาลีกับอินเตอร์มิลานในฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดมีข่าวจะย้ายไปอยู่ปารีส ถัดมาในตำแหน่งกองกลาง กลางรับเป็นอัสเซลวิเซล ย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งกองกลางเป็นกุนโดกัน ดาวดังจากแมนซิตี้ เคยค้าแข้งอยู่กับดอร์ทมุนด์ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก ค่ะ ถัดมาดูแผงเกมรุกทั้งสี่คนกันบ้าง เริ่มจากริมเส้นฝั่งซ้าย เจดอนซานโช อยู่กับดอร์ทมุนด์ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ซัมเมอร์นี้มีหลายสโมสรให้ความสนใจมาก โดยเฉพาะแมนยู ริมเส้นฝั่งขวาใช้น้องชายเอแดนฮาซาน ชื่อของเขาคือทอร์แกนฮาซาน อยู่กับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ส่วนคู่หน้าเป้าใช้ฮาแลนด์ ยืนคู่กับเลวันดอฟสกี้ ฮาแลนด์เพิ่งย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ฤดูกาลล่าสุดโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมาก ส่วนเลวานดอฟสกี้เคยค้าแข้งอยู่กับดอร์ทมุนด์ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสี่ ก่อนจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกและกวาดแชมป์เป็นกอบเป็นกำ รวมถึงรางวัลส่วนตัวอีกมากมาย เรามาดูตัวสำรองกันบ้างนะคะ คนแรกเป็นตำนานดอร์ทมุนด์ ชื่อของเขาคือยานโคลเลอร์ ปี สองพันหนึ่งถึงสองพันหก ต่อมาเป็นดาวยิงจากอาร์เซนอล ปีแยแอเมริกโอบาเบยอง เคยอยู่กับดอร์ทมุนด์ ปี สองพันสิบสามถึงสองพันสิบแปด คริสเตียน พูลิซิก ตัวลากเลื้อยจากเชลซี เคยอยู่กับดอร์ทมุนด์ ปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเก้า ชิโร่ อิมโบบิเล่ ปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า โซกราติส ปี สองพันสิบสามถึงสองพันสิบแปด กินเทอร์ ปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบเจ็ด ค่ะ และคนสุดท้าย โทมัส เดลานี ค้าแข้งกับดอร์ทมุนด์ ปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบัน เสียดายมากเลยค่ะ ไม่มีมาร์โกรอย ตัวเกม PES ไม่มีลิขสิทธิ์ จัดทีมเสร็จแล้วเดี๋ยวลองเอาไปลง rank ดูนะคะ ว่าทีมของเราจะไหวหรือเปล่า นักเตะค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่นะคะ เว้นแต่ผู้รักษาประตูที่เป็นบอลทองแดง เราลองไปลง rank กันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูทีมผู้ต่อสู้กันบ้างนะคะ อือหือ ใช้ได้เลยค่ะ
Que nos sintonizan para ver el partido de la tarde. Me alegra contar que tenemos un cielo azul precioso y que no hay ni una nube a la vista.
เดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยค่ะ นี่ ตัดไฮไลท์เป็นช็อตๆมาเลย นะคะ
Reflejo exacto del ambiente que estamos viviendo en las gradas. No se le puede poner. Hay contacto y va a ser falta.
เกเรโรจ่ายบอลไปให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยืนงง บอลไหลไปให้เลวา ยิงเข้าไปง่ายๆเลยค่ะ
Ya tenemos el primer gol y solo, solo han pasado unos instantes.
Pues no han tardado mucho, ¿no? Esa es la forma de dar un golpe sobre la mesa.
Es
เรามาดูช็อตเตะมุมกันบ้างนะคะ เปิดเข้าไปค่ะ เลวันได้มงแต่ติดเซฟค่ะ บอลมาถึงกุนโดกัน กุนโดกันสับเท้ายิงเข้าไปเลยค่ะ ยิงดีจริงๆ
Consiguen volver a marcar en cuestión de minutos.
Bueno, primero.
Ahora deben remontar dos goles.
Tiene el partido.
โดนแล้วค่ะ โดนตีไข่แตกแล้ว
Y ahí está el balón, en el fondo de las mallas. ¡Gol! ¿Qué se puede decir ante eso? Una lección de juego combinativo.
โดนอีกแล้วค่ะ แต่ติดเซฟ อืม บอลทองแดงของเรา พอไปวัดไปวาได้อยู่ค่ะ
Álava. Y ahí llega el pase. Va a marcar, no puede.
แต่ลูกนี้ไม่รอด โดนตีเสมอจนได้ค่ะ
De su rival. El balón ha entrado. ¡Gol!
เล่นแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แนะนำให้บุกทางริมเส้นนะคะ
Neutralizar la diferencia.
เพราะว่า ตัวเกมรุกเรามีเยอะ
Sabíamos una cosa, iba a ser un partido igualado y de momento vemos que en efecto así está
มาก บวกกับกองกลางเรามีแค่สองตัว
¡Esa
ดูช็อตนี้นะคะ เรียบร้อย สวยงามค่ะ
¡Gol! Y el tanto sub consiguen ponerse por delante en el marcador. Menudo pase. Fernando Torres. Messi.
เอ้า หลุดอีกแล้ว แต่ติดเซฟค่ะ ไม่รอดเข้าประตูจนได้ค่ะ
Perdona. Un gol justo, justo al borde.
jugado, eh, perfecto. Siguió la jugada sabiendo que al portero le resultaría muy...
¡Qué buena primera parte!
ครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคู่กองหน้ากันบ้างนะคะ นี่
Y arranca la segunda mitad. Messi. Tenemos una señora ocasión. Ha interceptado el pase. La pelota viaja hacia la banda. El corte ha sido crucial. Se veía que esa jugada tenía mucho peligro.
จังหวะนี้ยานโคเลอร์ได้หลุดค่ะ ยิงเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไป
Sigue salir.
ยิง โอ้ไม่เข้านะคะ ฮาซานเปิดโค้งๆซันโชมงติดเซฟค่ะ โอ้โห
Lampard juega hacia la izquierda. Es una delicia ver tocar el balón a este equipo. Cristiano Ronaldo.
โห พี่โดฝั่งเขายิงดีมากเลยค่ะ โดนนำแล้วตอนนี้
¡Gol! ¡Gol, gol, gol! Se culmina una gran remontada.
Pues el de siempre, el de siempre. Gran inyección de moral para su equipo.
Vieira. Pase en profundidad a Lampard. Fernando Torres.
ประตูบอลทองแดงของเราก็ใช้ได้อยู่
Decide mandarla hacia adelante. Esto huele a contraataque. Se acabó.
จบเก มเราแพ้ไปสามประตูต่อสี่
El árbitro pita el final.
แต่ก็พอสู้ได้ค่ะ
Los rivales han demostrado.
หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมาทำฟูลทีมอะไร คอยรับชมได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย